ทีนี้พูดถึงเรื่องเงินเยียวยากันบ้างครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีเพิ่งจะมีมติออกมานะครับให้จ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงกรกฎาคมเดือนละ 1,000 บาทรวมเป็นเงิน 3,000 บาทนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นี้ครับท่านผู้ชมฮะ 1. เด็กจากครัวเรือนยากจนตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ขวบ 2 คือผู้สูงอายุนะครับและ 3 ผู้พิการอันนี้คือตัวเลขเราสรุปมาให้เห็นกันนะครับ ล่าสุด Facebook Page กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ได้โพสต์ข้อความชี้แจงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาคนพิการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการระบาดโควิด -19 ให้แก่ผู้พิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน 1,000 บาทเงินนี้เนี่ยจะมาจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับสำหรับผู้พิการได้ 1,000 บาทจ่ายครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะไม่ต้องไปลงทะเบียนใดๆให้ยุ่งยาก การรับเงินเนี่ยนะฮะหนึ่งคือคนพิการที่รับเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคารกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงิน 1,000 บาทเข้าไปในบัญชีคนพิการโดยตรงเลยนะครับตรงนี้เนี่ยจำนวนกว่า 1,600,000 คน วันนี้นะครับ29 พฤษภาคมลองเช็คบัญชีดู 2 คนพิการที่ไม่มีบัญชีล่ะนะฮะไม่มีบัญชีธนาคารทำยังไง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลอบตเนี่ยจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวนกว่า 300,000 คนนะครับคาดว่าส่วนนี้เงินสดก็จะช้าหน่อยนะฮะจะได้ภายใน 15 มิถุนายน
ครับ
ส่วนคนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยคนพิการอยู่เนี่ยนะฮะซึ่งมีกว่า 60,000 คนทั่วประเทศทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเนี่ยจะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงหรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าจะจ่ายได้ภายใน 15 มิถุนายนนี้ครับ
อืม
ขึ้นเบอร์ไว้เผื่อใครอยากจะสอบถามเพิ่มเติม
ครับ